สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องเสน่ห์อีสานเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าเนาะค่ะเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้เปลี่ยนจากเห็ดขมมาเป็นเห็ดรวมเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิโศกสิหมานเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้เสน่ห์อีสานสิหมานซำใดเนาะค่ะสิพ้อเห็ดหยังแน่เนาะค่ะพี่น้องไป ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันจ้า ดอกแรกแหกหมานของเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะโทรศัพท์ เก็บเห็ดก่อนจ้า เห็ดเผิงสาดงามเลย อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิงสาดเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเห็ดเผิงตองดอกนี่กำลังขึ้นงามเนาะจ้ะ โอ้เป็นตาแกงแสบ ฮิบจ้ะ เออโอ้ยว่าแต่บ่ใบตัวนี้เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย ก็เป็นตาอีฟน้ำข่อยอยู่ดอกเบิ่ง ปีบงามคักจ้า โอ้ย โอ้ย งามอยู่เด้นี่ เห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานเนาะจ้ะ อืมดอกนี้คืองามแท้ ดอกนี้งามอยู่เด้อจ้ะ ดอกหน่อยเอาผลเนาะจ้ะ ดอกงามเด้อค่ะพี่น้องดอกนี้ ครับ จะได้จังออกหน่อยแถมมือนี่ มือนี่เห็นอยู่ดอกเดียว เมื่อในหาหมูบ่จ้ะ พี่น้องสีบักย่างเนาจะแม่นคือกันกับเห็ดเนาะจ้ะ อุ้ยงามอยู่เด้ นี่เห็ดเผิงหวานเนาะพี่น้องเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานเขาก็เอิ่น เห็ดเผิงหัวหยองเห็ดเผิง เห็ดเผิงต้อ โอ้ย โอ้ย งาม จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องอันนี้ เห็ดผึ้งหวาน ดอกนี่งามเนาะ เห็ดเผิ่งหวานเด้นี่ เห็ดเผิ่งขม นี่
เฮ็ดละโงกอยู่วะ
แม่น
อืม
ดอกใหญ่ๆอ่ะ ปัดให้เบิ่งเห็ดละโงกอุ้ย
เฮ็ดละโงกวะ
ปัดผักกะปั่นนี่ยะ
เฮ็ดละโงกเป็นบ่
คือเห็นดอกเดียวแม่นจ้ะ
เห็นดอกเดียวครับ
โอ้
เฮ็ดดอกเดียว ยามก็เป็น
หมานอยู่ เห็ดเพิ่นบักหว่าหรือเห็ดหวานเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้บ่ขมเด้อจ้ะ เห็ดเผิ่งขมบ่นี่ เผิ่งขมจ้ะ โอ้ยขาใหญ่แฮะ ขาใหญ่คักจ้ะ ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้องเห็ดข้าวแป้งเนาะจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เพิ่งขมบ่นี่ขมหรือบ่ขม บ่ขมดอกเนาะ อืมบ่เฒ่าดอก อืมงามอยู่เอาได้อยู่ จ้ะพี่น้องโอ้ยดอกนี้งามๆเลย เห็ดเผิ่งหวานคือกันล่ะค่ะพี่น้อง หาหมู่บ่พอ เห็ดผึ้งต้องอีกดอกหนึ่งจ้า จ้าพี่น้อง เปิดดูแต่อุ้มเนาะจ้ะ อ้าวงามเด้อนี่ จ้ะ คือเห็นดอกเดียว เห็นมองอีกเลย ดอกใหญ่ เอ้ยดอกใหญ่ใหญ่ งามงาม บ่ขมได้นี่เห็ดนี่บ่ขม เห็ดผึ้งสาดอีกดอกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่กำลังงามเลย โอ้ยเห็ด สีไหมสีเหลืองงามขนาด เห็ดผึ้งเหลืองบ่พี่น้อง เสียงแมคโครเนาะค่ะพี่น้องเขาเห็ดอีหยังบุหมางปลาเขาเห็ดหยังบุ มาดึงหยาแท้อะ เห็ดผึ้งขาลายจ้าพี่น้อง เห็ดเพิงหวานเนาะจ้ะ มันบ่หามันบ่เห็น โอ้ยดอกนี้ดอกงามงามเห็ดข้าวแป้งเนาะจ้ะอุ้ยดอกงามงามเลยเด้นี่ โอ้ยไม่ต้องเอาดอก เห็ดเพิงสาดอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดขี้กระโรยขาวบ่พี่น้อง จ้ะ อ่ะเห็ดเพิงสาดดอกนี้จ้ะพี่น้องอุ้ย งามคักเนาะ ได้จังสี่ของเนาะพี่น้องเนาะ ได้จังสี่นี่ เห็ดเพิงตัวนี้อีหยังเนาะน่ะ เพิงขมเนาะจ้ะพี่น้อง บ่หูจะเคลียร์
เราเคลียร์บ่เป็น
แม่น ก็ไม่ไปเก็บเอาเลย
คนบ่ฮู้เคลียร์
เห็ดเรามีแต่ดอกใหญ่ๆ
พูน
ขางามจังหวะ
ดงใด
นี่ว่ะ
ดงเฮาดงนี่นี่นะ
แม่นจ้ะนี่
มันไต่พุ่นบ่
ยามาห้องนึงนี่
เออ เฮ็ดหวาเฮ็ดอันเขาเอิ้นหยังก็เฮ็ดเผิงหวาน
เฮ็ดบอกว่า
เห็ดผึ่งหวานแต่เราบ่ฮู้แล้วว่าเห็ดหยังดำๆอ้าว
เฮ็ด
ก็เฮ็ดเผิงหวานเฮ็ดเฮ็ดเผิงเตี้ย
เฮ็ดเพิงว่า นะ
บางคนเขาก็เอิ้นเฮ็ดเผิงเตี้ยขา
โอ้ยแล้วว่าท่าน
นะ
ใหญ่ๆไปไปลงไปน้ำเพิ่น
พ่อเฮ็ดนี่น้ำผึ้งนะเขาจะเทื่ออยู่ โอ้ยให้ดอกให้หวานนะนะ
บ่เขามาได้ทางคุณ
พุ่นนะแล้วก็เสื้อพุ่น
เขามาได้ทางคุณเขาสิไปทางคุณ เฮ็ดกะทิดอกงามอยู่ดิ โอ้ยเห็ดข้าวแป้งดอกนี่งามจ้ะพี่น้อง กำลังงามๆเลยนี่ เห็ดกะทิจ้ะพี่น้องบางคนเขาก็เอิ่นเห็ดเกลือเนาะจ้ะ สิตระกูลเดียวกันกับเห็ดขี้เถ้าเนาะจ้ะพี่น้อง อือพี่น้อง ออกเป็นก้อเลยอะ ปาดเฮ็ดแป้งยังสิออกเป็นก้อเนาะจ้ะ พุ่นน่ะ ปาด อ่ะมันมันคือเก่า เห็ดแดงเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็ดข้าวแป้งเนาะจ้ะ อุ้ยดอกตุ้มก็มี อู้ หมูใหญ่แถพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งงาม หมูใหญ่ๆเลย ตัวนี้เถายังยังไม่ได้เถา ไม่ได้ โอ้ยขา เห็ดแป้งงามโอ้ยเห็ดยัง เห็ดหยัง เห็ดเมา เห็ดเผิ่ง จ้าพี่น้องอันนี้เห็ดเนาะค่ะกระเต็มกระตาเราจ้ะพี่น้องเดี๋ยว ขอไปสรุปคลิปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะไปจัดกระตาตกแต่งให้สวยงามแล้วค่อยสรุปคลิปกันอีกเทื่อนึงจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องเฮากะ จัดเรียงเตรียมกระตาเรียบร้อยสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงหวานมีแต่ดอกงามๆเห็ดเผิงสาดก็งามจ้ะอันนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ่งเขาเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งทองเพิ่นว่าแกงแสบเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง นี่มื้อนี้ได้เห็ดหลายๆอย่างร่วมกันค่ะเห็ดข้าวแป้งก็มีเนาะค่ะพี่น้องเห็ดเห็ดแดงเนาะจ้ะเห็ดแดง เห็ดหลายๆอย่างอันนี้ก็สิเป็นเห็ดที่ก็เลยเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สรุปมื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้าพี่น้อง กะสรุปคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกเม่นขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะก่อนจากกันไปก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อค่ะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเสน่ห์อีสานในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะไปพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ นี่เห็ดเผิงหวานงามงามพี่น้องเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานเนาะค่ะ งามๆตุปุติปิคือเก่าจ้า